สวัสดีครับทุกคน ผมขอพาทุกคนมาชมงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้มาในธีมของ World of Gaming ก่อนที่จะเข้าไปในงานจะต้องซื้อบัตรเข้าชมซะก่อน ซึ่งผมซื้อในราคา สองร้อย บาท จากนั้นก็จะได้ wristband มา ซึ่งสามารถเข้าออกงานได้ภายใน หนึ่ง วัน ทุกคนคิดว่าค่าตั๋ว สองร้อย บาท จะคุ้มกับการที่เราเข้าไปชมภายในงานหรือเปล่า เอาละตามผมไปดูกันดีกว่าก่อนเข้างานก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบกระเป๋าของทุกๆคนว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่า หลังจากผ่านการตรวจเรียบร้อยเราก็จะเข้าไปภายในงานกันเลย และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานของ Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า นี้ไปทุกคนเราไปลุยบูธต่างๆกันเลยดีกว่าผมขอวิ่งไปที่บูธรักของผมก่อนเลยก็คือบูธของ Capcom ซึ่งทางบูธเองก็จะมีเกม demo มาให้ลองเล่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Requiem Pragmata Monster Hunter Story สาม ซึ่งเกม demo เหล่านี้มีเวลาให้ลองเล่นแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น มุมนี้มีการโชว์โปสเตอร์ของเกมที่นำมา demo ในครั้งนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือ Mega Man Star Force Legacy Collection ซึ่งเป็นเกมที่มัดรวมมาจากเครื่อง เอ็น ดี เอส นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีไอเทมสุดหายากพร้อมกับลายเซ็นเซ็นบนรูปวอลเลย์บอลก็มีนะ ชุดทีมชาติญี่ปุ่นก็โดนจับเซ็นเช่นกัน มุมนี้ก็สวยมากๆนะครับ มาถ่ายรูปกันได้ และปีนี้บูธ Capcom โดดเด่นมากๆ เพราะมีการขาย merchandise ด้วยทุกคน มาดูกันว่าจะมีสินค้า Rockman ขายบ้างหรือเปล่า สินค้าส่วนใหญ่ในตู้ก็น่าจะมาจากเกมมอนฮัน ซึ่งก็จะเป็นพวก accessory ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมุดโน้ต จาน เอ๊ะ จานใช่หรอ ตุ๊กตานุ่มนิ่มขนาดเล็กไปจนถึงตัว figure ขนาดใหญ่เจอแล้วทุกคน ปีนี้มีขายตุ๊กตา Rockman ด้วย ซึ่งเป็นลาย Rockman Original Rockman Exe และ Netto นอกจากนี้ก็ยังมีบูธให้ลองเล่น Mega Man Star Force Legacy Collection หรือชื่อ Rockman ในภาษาญี่ปุ่นของเวอร์ชันนี้ก็คือ Ryusei no Rockman ซึ่งเกมนี้มีแผนจะวางขายในปีหน้า แต่ขอโทษเถอะนะคุณ Capcom ช่วยผลิต Rockman ภาคใหม่ๆออกมาให้หน่อยได้ไหม สำหรับใครที่ลองเล่นในบูธก็จะได้ของที่ระลึกแจกแค่ หนึ่งร้อย คนต่อวันเท่านั้น และงานนี้ผมได้ชวนแอดมินปิงจาก Rockman Rock Page มาลองเล่น demo เกมนี้สักหน่อยที่บูธยังมีกิจกรรมโพสต์ลงโซเชียลเพื่อลุ้น lucky draw ของแจกสุดพิเศษไปเราไปดูบูธอื่นกันบ้าง ซึ่งบูธนี้ก็จะเป็นของเถ้าแก่น้อยกำลังมีการโหวต art toy ไม่รู้ว่าตัวไหนจะได้ popular vote มากที่สุดบูธนี้จะเป็นบูธของโปเกมอน ใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถรับหมวกโปเกมอนจากพริตตี้สาวสวยได้เลย นอกจากนี้ยังมีโปเกมอนภาค Scarlet และ Violet ให้ได้ลองเล่นกันรวมไปถึงโปเกมอน Legends แซด เอ ซึ่งดูเหมือนจะได้รับความนิยมในการต่อแถวเพื่อรอคิวเล่น แถมมีโหวตโปเกมอนเริ่มต้นที่ชื่นชอบกันด้วย มาถึงบูธสุดยิ่งใหญ่ Nintendo Switch ซึ่งในบูธก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปกับมาริโอซึ่งเป็น iconic หลักของ Nintendo และแฟนๆ ก็ให้ความสนใจในการถ่ายรูปกับมาริโอจำนวนมากเลยทีเดียว และแน่นอนในบูธก็จะมีสินค้าวางขายไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาที่มีความเกี่ยวข้องกับมาริโอ เกมจากค่าย Nintendo ที่ support Nintendo Switch สอง ในบูธก็ยังมีซุ้มเกมให้เราเข้าไปลองเล่นได้ด้วย เริ่มกันที่ Mario Kart World Donkey Kong Bananza Kirby ภาคล่าสุด แล้วก็ยังมีค่ายเกมแปลกๆ มากมายเลยทีเดียว เกม Lost and Found ก็มีความน่าสนใจจากลายเส้น character ที่ดูสดใสและการหาของที่อยู่ในเกม ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นเกมแนวอินดี้ซึ่งเป็นเกมจากต่างประเทศ เราลองไปสำรวจดูเกมเหล่านี้กันดีกว่า ถ้าใครที่ผ่านมาบริเวณนี้ลองแวะเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าแต่ละเกมมีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว อย่างเกมนี้ลักษณะการเล่นก็ดูคล้ายๆกับเกม Nightmare นะ เกมนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นเป็นภาพขาวดำตลอดเลย เกมนี้ก็ดูแนวเหมือนคล้ายๆพวกปลูกผักทำสวน เกมนี้ก็ดูเป็นแนวไซไฟอยู่นะ ต้องเอาตัวรอดจากปีศาจด้วย เกมนี้ก็เด็ดเหมือนกัน ดูฉากแล้วเหมือนกับเป็นเกมที่คนไทยเป็นคนทำนะเนี่ย นอกจากจัดโซนเกมอินดี้แล้ว เรามาดูโซนที่เป็นของไทยกันดีกว่า แต่ละเกมเป็นฝีมือของคนไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าเกมของชาวต่างชาติเลย อย่างเกมนี้ก็ภาพสวยออกแนวต่อสู้สมัยกรุงศรีอยุธยา เกมนี้ก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาเล่นดูได้ อันนี้ดูเป็นเกมต่อสู้นะครับ แต่ว่ากราฟิกนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย อันนี้ดูออกแนวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์หน่อยๆนะ เกมนี้ก็ดูเป็นแนว turn-based นะครับ แล้วก็มีการใช้การ์ดด้วยดูน่าสนใจมากๆเลย บูธต่อไปขอเปิดด้วย Code Vein ภาค สอง ซึ่งบูธนี้จะเป็นบูธของ Bandai Namco มี Final Fantasy ภาค เจ็ด Remake ให้เราได้ลองเล่นกันด้วย มี Dragon Quest Remake ภาค หนึ่งถึงสอง ให้เราได้ลองเล่นกันด้วย แต่ถ่ายคลิปไม่ได้ เล่นจบตอบแบบสอบถามก็จะได้ของที่ระลึกแบบนี้ มีให้ลองเล่นเกมฮิตอย่าง Nightmare ภาค สาม ด้วย แต่ดูคิวซะก่อน ยาวเกิน นอกจากนี้ยังมีเกม Digimon Time Stranger และเกมจากการ์ตูน My Hero Academy มาให้ลองเล่นกัน บูธนี้ถ่ายได้แค่ข้างหน้าเท่านั้น โซนเล่นเกมด้านในไม่อนุญาตให้ถ่าย และระหว่างเดินชมงานเราอาจจะเจอกับน้องปิกาจูแบบนี้ สินค้าของ Square Enix ก็มีให้เลือกซื้ออย่างมากมายเลยทีเดียว ทางโคนามิเองก็เหมือนจะนำเกมฟุตบอลมาเป็นตัวชูโรงในงานนี้ ส่วนบูธนี้เป็นบูธของ Mecha Break ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่เมื่อเห็นตัวหุ่นก็ทำให้นึกถึงกันดั้มนะเนี่ย ซึ่งผมว่าดีไซน์แต่ละตัวค่อนข้างเท่มากๆเลย นอกจากมีหุ่นมาโชว์แล้วก็ยังมี merchandise มาขายด้วย แถมยังมีเกมให้ลองเล่นด้วยนะ บูธนี้ก็แปลกๆ เอาตะหลิวมาตั้งเหรอ งั้นเราไปลองดูเกมตัวอย่างของบูธนี้กันดีกว่า บูธนี้ขอผ่านนะกันกับ HoYoverse ดูคิวสี่หดยิ่งกว่าหางงูอีก แถมยังมี merchandise ขายอีกนะ มาถึงบูธของ PlayStation ซึ่งก็มีเกมแนวบาสเกตบอลมาให้ลองเล่น และที่สำคัญก็คือการทดลองเกมของ Silent Hill F ซึ่งเป็นภาคล่าสุด เกมของบูธนี้ก็น่าสนใจเพราะคนเต้นเต้นตาม character ในเกม เราไปแอบดูเกมของบูธนี้กันบ้างดีกว่า เวทีสุดอลังการนี้เป็นของ Intel นะ ตัวงานถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าเราจะเห็นบางพื้นที่เนี่ยมีพื้นที่ที่แบบทางเดินโล่งมากๆ แล้วก็คลิปนี้ผมไม่ได้พาไปชมทุกบูธนะครับ ผมก็พาไปดูบูธที่น่าสนใจเท่านั้นเอง บูธนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเอาเหล่าคอสเพลเยอร์เนี่ยมาอยู่ในกล่อง น่ารักมากๆเลย บูธสีเขียวๆนี้เป็นของ Xbox ซึ่งผู้ร่วมงานหลายคนก็มีความสนใจที่จะเข้าไปลองเล่นเกมของ Xbox Sonic เองก็นำเกมล่าสุดมานำเสนอ นั่นก็คือ Sonic Racing Cross World ว่าแต่แนวเกมคุ้นๆ มันดูคล้ายๆค่ายสีแดงไหม เกม Dead by Daylight ก็จัดซุ้มอย่างยิ่งใหญ่ แถมโปรโมทคาแรคเตอร์พิเศษอย่างกระสือเข้ามาอยู่ในเกมด้วย เกมนี้ก็ดูน่าสนใจจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ซึ่งอารมณ์เหมือนเล่น Fruit Ninja นะ เอาจริงๆ แค่เข้ามาดูบรรยากาศภายในงานแล้วก็ลองเล่นเกม demo ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะ แถมยังได้ของแถมพิเศษติดไม้ติดมือกลับบ้านจากการทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็คงเหมาะกับคนที่รักการเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ แต่ถ้าใครไม่อินกับเกมก็อาจจะไม่สนุกแล้วก็คิดว่าค่าบัตรคงไม่คุ้ม เอาละครับผมคงต้องขอจบการพาทัวร์งาน tgs สองพันยี่สิบห้า เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ